สวัสดีครับผม Start Family ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Grow a Garden นะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่นะ คือตอนนี้ Grow a Garden ใกล้จะถึงยุคอวสานละ แต่ผมก็ยังเล่นนะครับ เพราะมันสนุกมาก นี่ อีเวนต์ใหม่ก็จะเล่นแบบนี้ครับ เอามาใส่ของ แต่ต้องรอ 60 นาที เราซื้อของก่อน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆครับ ผมก็จะตัดตอน เอ๊ะ ลืมบอกไป เป็นไงครับ ผมเปลี่ยนหน้าใหม่ เหลี่ยม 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 เหลี่ยมครับ เหลี่ยม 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 นี่ผมก็จะได้เนี่ยนะ ผมก็จะปลูกต้นมะพร้าวเยอะมากนะครับ ปลูกแบบเยอะโคตรๆเลยครับ เอ้ย ผมลืมบอกไปเลย อันนี้คือผมขโมย เอ้ย ไม่ใช่ขโมยมาได้ จิ้งจอก เออ ผมใช้จิ้งจอกมันขโมยมาได้ อันนี้ผมพูดจริงครับ ผมไม่ได้โม้เด้อ ไม่ได้โม้ โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลย โอเคทุกคนก็เมื่อกี้มีคน trade กับผมนะ มีคนมาขอ trade แบทแมนแลกกับ มันเป็นค้างคาวแลกกับเรดแพนด้าครับผมก็เลยไม่เอานะ ทุกคนคืออีเวนต์นี้อันนี้ง่ายมากทุกคน แค่นี้ก็ได้ candy corn ละ <coughs> อาจจะคอแห้งนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมดื่มน้ำแป๊บ โอเคทุกคนมาละมาละ เออ ผมก็จะเก็บของเอาไปใส่อะ คืออันเนี้ยก็คือง่ายอะ ใส่อะไรก็ได้เอามาใส่ในแม่มดอะ ทุกคนมันคือง่ายมากครับทุกคน เสียงอะไรอะทุกคนดู นี่นี่นี่ ว้าว ไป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 เฮ้ยหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 12อันเลยเหรอทุกคน มันใส่ได้สูงสุดกี่อันทุกคน มาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง ทุกคนยังจำสิ่งนี้ได้ไหม อ๋อกดไม่ได้ เอาผมกดไม่ได้อะ อ๋อกดไม่ได้ไม่เป็นไร ช่วงนี้ผมก็จะไม่ค่อยลง Forsaken นะ ขี้เกียจเล่นอ่ะเออ เรียบร้อย นี่ง่ายทุกคน ง่ายง่ายง่ายเลยโคตรง่ายๆอ่ะ แบบง่ายแบบโคตรง่ายโคตรง่ายแบบโคตรง่ายเลยอ่ะ ใครๆก็เล่นได้ทุกคนง่ายมากง่ายมาก อันนี้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 อัน ตอนนี้ผมอยากได้ไอ้นี่มาก นี่ ผมจะซื้ออันนี้เอาไว้ละ อ้าวลืม คนนี่ ทุกคนคงรู้จักบั๊กนี้ไหม นี่ ติดอยู่ตรงนี้แล้วกระโดดขึ้นมา เฮ้ย โอ้โหย สวนนี้ สวยนะ สวยนะ เออ สวยอยู่ สวยอยู่ ไลค์ให้เลย โอ้ย ขา เหมือนเมื่อกี้จะมีคนเข้ามา เฮ้ย วิวอย่างสวย ทุกคน วิวอย่างสวยอะ โอ้โห 191 แคนดี้คอน 191 ทุกคน แคนดี้คอน 191 อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ อะไร สั่นสะเทือนเหรอ เต้น เต้น ทับ E เดน โอ้ย คนค้างเห็นแล้ว โลกแตกครับ สถานการณ์โลกแตก เร็วมากคุณ นี่ 200 ละ เฮ้ย อะไรอะ นี่ไง Advanced Sprinkler ไม่ Advanced Grandmaster Sprinkler กับ Level Up Lollipop ก่อนจบคลิปผมก็จะให้อาหารสัตว์แล้วครับ โอเคทุกคนเรียบร้อยให้อาหารมันแล้ว โอเคครับ งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยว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  ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคผมไปละ สวัสดีครับ